สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวเกษตรกรทั้งชาวนาชาวสวนและชาวไร่ก็แล้วกันนะคะสำหรับกรมส่งเสริมการเกษตรได้มีการสำรวจความเสียหายด้านพืชจากภัยพิบัตินะคะ คืบหน้า 85% แล้วตอนนี้เป็นเสียหายสิ้นเชิงนะคะ 600,000 ไร่อยู่ระหว่างการช่วยเหลือเกษตรกรจำนวน 79,623 ราย วงเงินนะคะ 917 ล้านบาทค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ ก็ได้มีการเปิดเผยจากสถานการณ์อุทกภัย และปริมาณฝนที่ตกมากนะคะ ในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และภาคใต้ฝั่งตะวันออก เป็นช่วงภัยที่เกิดขึ้นในช่วงวันที่ 14 กรกฎาคม ถึงวันที่ 27 กันยายน 2567 ค่ะ กรมส่งเสริมการเกษตรได้ดำเนินตามนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการลดระยะเวลาขั้นตอนในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติด้านเกษตรกรค่ะ ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดลองราชการ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน พ.ศ. 2562 เพื่อให้การช่วยเหลือเกษตรกรรวดเร็วยิ่งขึ้น จากเดิมไม่เกิน 90 วัน เหลือเพียงไม่เกิน 65 วันนะคะ และก็ได้มีการสั่งให้ทุกจังหวัดจัดทำแผนปฏิบัติงาน และบูรณาการการทำงานในพื้นที่ให้สามารถช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้ทันสถานการณ์ค่ะ ซึ่งปัจจุบันกรมส่งเสริมการเกษตรได้ดำเนินการสำรวจความเสียหายแล้ว คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 85.16% นะคะ และอยู่ระหว่างการสำรวจความเสียหายคิดเป็น 14.84% ค่ะ เนื่องจากยังมีน้ำท่วมขังและบางพื้นที่เกิดกรณีน้ำหลากซ้ำรอยด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะมีการช่วยเหลือเกษตรกรเสร็จสิ้นแล้วนะคะ คิดเป็นเพียงพื้นที่เสียหายจำนวน 12 ล้านไร่ค่ะ สำหรับวงเงินช่วยเหลือก็อยู่ประมาณ 18 ล้านบาทนะคะ อยู่ระหว่างการช่วยเหลือเกษตรกรจำนวน 79,623 ราย คิดเป็นพื้นที่เสียหายจำนวน 644,876 ไร่นะคะ วงเงินช่วยเหลือ 917 ล้านกว่าบาทนะคะ ซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการรอประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัตินะคะของอำเภอหรือว่ากชผอ.นั่นเองจำนวน 8 จังหวัดค่ะ และพร้อมเสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมการความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจังหวัดนะคะ อีก 21 จังหวัด โดยคาดว่าจะสามารถสำรวจให้แล้วเสร็จแล้วก็พร้อมที่จะเสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมการกชผอ.นะคะ ได้ครบถ้วนภายในปลายเดือนตุลาคมนี้ เพื่อพิจารณาให้ความช่วยเหลือให้สามารถใช้เงินทดลองราชการในอำนาจผู้ว่าราชการจังหวัด หรือในอำนาจปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตามระเบียบของกระทรวงการคลัง ว่าด้วยเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน พ.ศ. 2562 และหลักเกณฑ์วิธีปฏิบัติปลีกย่อยเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือด้านเกษตรนะคะ ผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน พ.ศ.
2564 ค่ะ โดยเกษตรกรจะต้องขึ้นทะเบียนและก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรก่อนเกิดภัยนะคะ โดยจะได้รับความช่วยเหลือครัวเรือนละไม่เกิน 30 ไร่ แบ่งเป็นข้าวไร่ละ 1,340 บาท พืชไร่และก็พืชผักไร่ละ 1,980 บาทค่ะ ไม้ผลไม้ยืนต้นและอื่นๆ ไร่ละ 4,048 บาท ซึ่งระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดลอง ราชการนี้นะคะ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ส่วนราชการมีวงเงินทดลองราชการในการช่วยเหลือหรือสนับสนุนให้ความช่วยเหลือนั่นเองค่ะ